เปิดขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกในไทยของวีฮาจุนที่รอให้แฟนๆได้ไปสัมผัสโมเมนต์ดีๆด้วยกันค่ะ พร้อมให้แฟนๆได้สร้างโมเมนต์สุดโรแมนติกกับนักแสดงหนุ่มจากเกาหลีวีฮาจุนในงาน วีฮาจุน 2024 Fan Meeting Tour A Wively Day in Bangkok ด้วยเสน่ห์ที่เหลือล้นและการถ่ายทอดอารมณ์ที่ท้าทายของวีฮาจุนซึ่งนอกจากการแสดงจะดีแล้ว ความสามารถด้านการร้องเพลงก็ว้าวไม่แพ้กัน ครบเครื่องครบสูตรขนาดนี้แฟนๆพลาดไม่ได้เลยค่ะ งานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้แล้วณ JJ HALL JJ MALL บัตรราคา 6,000 5,500 4,500 และ 3,500 บาท ใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้ผ่านทาง www.wehajuninbkk.com ค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตร วันนี้ทางช่อง MONO29 เราก็มีกิจกรรมแจกบัตรมาให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันด้วยทาง Facebook Fanpage MONO29 นั่นเอง แอบกระซิบก่อนว่ามีแจกหลายใบหลายโซนด้วยกัน ใครที่สนใจก็สามารถไปกดติดตามเพจรอกันได้เลยค่ะ